ธรรมะสวัสดีค่ะ และ Good morning เด็กๆทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอิ๋วอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูอิ๋วจะพาเด็กมาอ่านหนังสือภาษาไทยหนังสือเสริมนะคะ ก่อนที่จะอ่านหนังสือเสริมกัน เรามาร้องเพลงกันก่อน เพลงนี้นะคะ ถ้าใครร้องได้เป็นคนเก่งเลยนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือก็เป็นคนเก่งเหมือนกัน ถ้าเด็กๆอยากเป็นคนเก่งนะคะ มาอ่านหนังสือกันเลยนะคะ มาพวกเรามาเอาไม่เอานี้ มาพวกเรามาครูจะพามาอ่านหนังสือ มาพวกเรามาครูจะพามาอ่านหนังสือใครๆอยากเป็นคนเก่ง เด็กๆอยากเป็นคนเก่งมาสิมามาอ่านหนังสือมาสิมามาอ่านหนังสือ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง มาพวกเรามาครูจะพามาอ่านหนังสือ มาพวกเรามาครูจะพามาอ่านหนังสือ เด็กๆอยากเป็นคนเก่ง เด็กๆอยากเป็นคนเก่งมาสิมามาอ่านหนังสือมาสิมามาอ่านหนังสือ มาอ่านหนังสือกันเลยนะคะวันนี้หนังสือเสริมวิชาภาษาไทยค่ะ ใกล้จบแล้วนะคะมาเลยลูกเปิดหน้าที่18นะคะ ค่ะเด็กคะเปิดหน้าที่18ได้เลยลูก ใครเปิดแล้วเปิดนะคะ โอเคนักเรียนเห็นไหมคะคุณครูอยู่ชี้เห็นไหมลูก อ่านตามค่ะสระเอะ เสียงสั้นนะคะ สระเอะ เอะอ่านว่าเอะนะคะนี่คือสระเอะนะคะ นักเรียนดูเขียนตามรอยปะเหมือนเดิมค่ะเห็นไหมคะสระเอะมี4คำผสมคำเลยลูก ขอเอะเค จอเอะเจ หอเอะเฮ ผอเอะเพ มี4คำนะคะเด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะอ่านแล้วก็ เขียนตามรอยปะเลยนะคะมีคำว่าเคเจเฮแล้วก็เพ เด็กอ่านคุณแม่ฟังต้องอ่านสะกดตามคุณครูนะคะขอเอเคแบบนี้นะลูกนะ จอเอเจ หอเอเฮ ผอเอเพ อ่านดูคำแรกนะเตะนะลูก อ่านสะกดตามคุณครูค่ะตอเอเต ต่อไปค่ะกอเอเก กออะกะเกะกะเกะกะหมายถึงนะคะดูภาพในนี้เขาวางไม่มีระเบียบเลยนะคะเกะกะเต็มไปหมดเลยนะคะต่อไปค่ะ ภาพโอ้โหคุกคนที่ทำอะไรเละเทะหมดเลยดูนะคะลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ ดูนะคะโอ้โหวางเละเทะหมดเลยนะคะเนี่ยแม้ทำอาหารเละเทะเลยต่อไปค่ะ อเอเอ ออะอะ เอ อะเด็กคนนี้ตะโกนเสียงดังเอะอะโวยวายนะคะดูหน้าที่19ค่ะ ดูนะคะสีแดงนะตัวสีแดงลูกสระเอ นะคะเอเนี่ยเอที่อ่านว่าเอนะคะ ก็เขียนตามรอยปะเหมือนเดิมสระเอมี4ตัว เรียนผสมคำลูก กอเอเก เสียงยาวนะคะเมื่อกี้กอเอเกสระเอเสียงสั้นนี่เสียงยาวด้วย ทอเอเทดอเอเด วอเอเว เขียนตามรอยปะนะคะแล้วอ่านคุณแม่ฟังมี4ตัวนะคะต่อไปลูก ดูภาพทะเลนะคะเด็กๆเคยไปเที่ยวทะเลไหมคะ โอ้โหทะเลสวยงามมากเลย ต่อไปค่ะอ่านเลยลูกทออะทะ ลอเอเล เขียนตามรอยปะสระเออย่างเดียวอ่านว่าทะเลต่อไปค่ะ มอเอ คอเมฆ คอละคังนะคะมอเอคอเมฆ คือก้อนเมฆอันนี้นะคะสีฟ้านะคะต่อไปค่ะภาพจระเข้ จรอะ จะ ขอเอเขไม่โทเค จระเข้ จรอะจละ นะคะขอเอเขไม่โทเคจระเข้นะคะต่อไปค่ะ กออางอกลาง กอเองอเกง กางเกง เขียนตามเลยปะแล้วอ่านคุณแม่ฟังอันนี้ง่ายง่ายต่อไปเปิดหน้าที่20ค่ะ ต่อไปลูกหน้าที่20นะคะคือสระแอะนะคะ อ่านตามค่ะสระแอะ อ่านว่าแอะ สระแอะอ่านว่าแอะ มีสระแอะ4คำนักเรียนเขียนตามรอยปะเหมือนเดิมนะคะอ่านตามคุณครูอิ๋วลูก คอควายสระแอะนะคะคอแอะแคะ งอแอะแงะ ตอแอะแตะ ปอแอะแปะเขียนตามรอยปะ4คำเหมือนเดิมมาชี้ภาพแพะค่ะ นะคะ ดูนะคะแพะเห็นไหมคะมันจะมีหนวดอยู่ล่างมีเขาสองเขานะคะคล้ายๆแกะแต่ว่ามันมีหนวดข้างล่างนะคะอ่านค่ะพอ แอะแพะ ต่อไปค่ะ กอแอะแกะ ภาพต่อไปนะคะทออัวถั่วไม่เอกถั่ว รอแอะแระ ถั่ว แระ ต่อไปค่ะ คอแอะแคะ หออูหู แคะหู ภาพแคะหูนี้เด็กๆอย่าเอาไม้ไปแคะหูนะคะทำให้หูเราถ้าแคะเอาไม้แข็งๆไปแคะทำให้หูอักเสบหูหนวกได้นะคะต่อไปค่ะดูหน้าต่อไปลูกหน้าที่21ค่ะต่อไปค่ะสระแอ เสียงยาวๆนะคะมีสระแอเสียงสั้นลูกสระแอ แอ อ่านว่าแอ นะคะ เขียนตามรอยปะสี่คำเหมือนเดิม นี่ผสมคำค่ะงอแอแง ยอแอแย บอแอแบ คำสุดท้ายนะคะลอแอแล มีสี่ภาพมีภาพกุญแจแมวตุ๊กแก แตงกวานะคะเด็กชี้ภาพกุญแจลูกเห็นไหมคะ ชี้ภาพนี้เลยค่ะ ลูกกออุยอกุล จอแอแจ กุลแจ ต่อไปค่ะแมวนะคะ มอแอวอแมว มอแอวอแมว ต่อไปภาพตุ๊กแกนะคะตออุตุไม่ตีโอ้ขอโทษทีลูกตออุกอตุไม่ตีตุ๊ก กอแอแก ตุ๊กแก ตออุกอตุไม่ตีตุ๊ก กอแอแกอ่านว่าตุ๊กแกนะคะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะลูก ตอแองอแตง กวอากวา อ่านว่าแตงกวานะคะมีสี่ภาพนะคะกุญแจ แมวตุ๊กแกแล้วก็แตงกวาให้เด็กทำเลยนะคะสี่หน้านะคะค่อยๆทยอยทำไปไม่ต้องทำทีเดียวนะลูกถ้าคนไหนขยันเขียนได้เลยง่ายง่ายเนาะโอเค โอเคค่ะเด็กๆคะคุณอิ๋วฝากนะคะหนังสือเสริมวิชาภาษาไทยอย่าทำก่อนนะคะทำตามคุณครูนะจะได้เก่งๆนะลูก อย่าให้คุณแม่สอนคุณแม่ปวดหัวมากเลยให้คุณแม่สอนเพราะตอนที่คุณครูสอนอย่างเดียวนะคะห้องคุณครูอิ๋วส่งมาแล้วนะเนี่ย นะคะเดี๋ยวเพิ่งส่งนะลูกนะนะคะโอเค วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันคลิปหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye โบกมือ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ อ่านหนังสือเสร็จแล้วไปล้างมือ นะคะให้สะอาดเลยด้วยสบู่อ่อนๆนะคะ ตอนนี้ เจลก็อย่าใช้เยอะอันตรายอีกแล้วค่ะ นะคะใช้สบู่อ่อนๆล้างมืออย่างเดียวนะคะโอเคค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ